รอบนี้เรามาดูกันนะครับ MG ใหม่ ไม่ใหม่สิ มันก็ MG EP ก็ไม่ใช่ ตอนนี้เขาเรียก MG ES หรือก็เจ้า MG EP ใหม่นั่นเองครับในทางโซนยุโรปเนี่ยเขาเรียกมันว่า MG 5 หรือ MG 5 Electric นั่นก็เป็นการบอกให้รู้ว่ามันคือ รถไฟฟ้า 100% ซึ่งสำหรับ คันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% ในรูปแบบที่เรียกว่า Station Wagon หรือ เราพูดง่ายๆคือว่าหลังคาเต็มเลยแหละ หลังคาแบบ 5 ประตูเต็มนะครับ เรามาดูว่าความเปลี่ยนแปลงใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากด้านหน้าเลย ไฟหน้า ตัวนี้ทั้งหมดเลย นึกออกไหมครับว่า มันคืออะไร มันจะมีลักษณะคล้ายกับตัว MG ที่ออกมาก่อนหน้านี้คือ MG VS นั่นเอง ก็คือเป็นการปรับสู่ยุคใหม่ของ MG นะครับ เป็นเจนใหม่นั่นเอง นะครับ ดูกันเลย ไฟหน้าก็จะเป็น LED นะครับ รูปทรงต่างๆ รายละเอียดได้ถูกจับใส่ไปในเจ้า MG EP เดิม นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น MG ES อ้าว สิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านหน้าเนี่ย ก็เหมือนเดิม ชุดชาร์จ AC DC นะครับ AC DC ซึ่งเจ้าตัวนี้เขาบอกว่าแจ้งไว้ว่า ชาร์จจาก 0 ถึง 80 ภายใน 40 นาที โดยใช้ระบบ DC นะครับ ส่วน AC เนี่ยก็มีประมาณ 9 ชั่วโมง <laughs> ผมว่าก็โอเคนะสำหรับเลนส์ที่มันไปได้ถึง 400 กิโล ในการชาร์จครั้งหนึ่ง นะครับ สิ่งที่ยังเห็นอยู่ว่ามันเป็น MG EP เดิมนั่นเองก็คือส่วนด้านข้างเนี่ยเราจะมองเห็นแนวเส้นที่เป็นโค้งเป็น curve นะครับ จาก ส่วนของไฟหน้า ยาวไปถึงส่วนของไฟท้ายนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับรถตัวนี้ก็คือ ล้อ ขนาด 17 นิ้ว แล้วก็กล้องที่ถูกซ่อนไว้ในกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว แหลกหลังคา นะครับไปดูส่วนท้ายกันต่อ ในส่วนท้ายเนี่ยสังเกตดูได้ว่าไฟที่ออกแบบใหม่เนี่ย ดูทันสมัยขึ้น กันชนท้ายเปลี่ยนใหม่ ส่วนของด้านบนหลังคาก็จะมีแหลกซึ่งออกแบบมาให้สามารถรับน้ำหนักได้ถึง70กิโล นะครับ เหมาะสำหรับการเดินทางพักผ่อนในวันหยุดหรือสำหรับคนสายแคมปิ้งก็อาจจะชอบนะครับเพราะว่า อันนี้วางของได้อีกสัมภาระได้อีกเยอะเลย ครับ ในลักษณะของรถสเตชันแวกอนก็ข้อดีของมันก็คือหลังคามันยาวออกมาแล้วก็ทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะสำหรับ ความยาวตัวรถขนาดประมาณ4เมตรกว่าๆเนี่ยก็โอเคเลย ถ้ายังไม่พับเบาะเนี่ยตามตัวเลขที่เขาบอกไว้ก็คือ ความจุตรงเนี้ยโซนเนี้ย เกือบจะถ้าคิดเป็นปริมาณน้ำก็คือประมาณเกือบจะ500ถ้าเราต้องการจะ ใส่ของเพิ่มก็พับเบาะซึ่งเบาะเนี่ยเขาออกแบบมาเป็น 60-40 ซึ่งถ้าเปิดพับไปทั้งหมดเลยก็จะได้ประมาณ ความจุประมาณ 1 จุด ถ้าประมาณ10เท่าไหร่นะ 1,400 ลิตร กว่าๆเกือบ 1,500 ลิตรนะครับ ลองพับกันดูไหมหรือไม่ต้อง พับกันดูเลยดีกว่าไหนๆก็พูดถึงแล้ว เอานี้ออกก็ จะได้พื้นที่ส่วนสูงขึ้นไปอีก นะครับส่วนกว้างเนี่ย ถ้าจากตัวเลขที่เขาวัดมาก็อยู่ประมาณ1 เมตรพอดี วันหยุดนี่พักผ่อนก็น่าจะใส่พวก เขาเรียกถังเก็บน้ำแข็งถังเก็บความเย็นได้ ใหญ่ๆประมาณ 40-50 ลิตรเหลือๆเลย สบายๆ เสียดายนิดนึงนะ พับเบาะลงมาแล้วเนี่ยลงได้ไม่สุดเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าปีกเบาะที่ทาง เขาออกแบบมาให้นั่งสบายมันก็ มีข้อที่ต้อง ติดขัดนิดหน่อยก็คือว่าลงเบาะไม่ได้สุดนะครับ เสียดายนิด ข้างในรถกันละ แทบจะจำไม่ได้เลยมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบ เรียกว่า 100% เลยก็ได้เพราะว่าภายในเนี่ยจากเดิมที่ เราดูเป็นรถง่ายๆตอนนี้เขา ทำมาค่อนข้างครบ นี่ หน้าจอ 7.5 ที่เป็นดิจิตอลนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ Entertainer นี่ก็ ถือว่าใหญ่เลย 10 นิ้ว วัสดุ นี่นอกจากเป็นคอนโซลแบบเขาเรียกว่าสอง step 2ชั้นนะครับ วัสดุที่มาบุก็เหมือนผ้า เย็บกางเกงยีนสวยเลย นะครับ เดินได้ ยังคง เล่นสีฟ้าให้รู้ว่าให้เจ้านี้เป็นไฟฟ้านะ ถ้าไม่บอกเลยนะว่าตัวนี้มันก็คือไอ้ MG EP เดิม ที่มีการปรับปรุงใหม่เนี่ย ตัว ES เนี่ย ถ้าไม่เคยสัมผัสตัว EP มาก่อนเนี่ยมาเข้านั่ง ES เนี่ยก็คงนึกไม่ออกเลยว่า EP เดิมเป็นยังไง นะครับ ของเก็บของก็ใหญ่นี่เป็น2ชั้น วางของด้านล่างได้อีกสบายๆเลยเหลือเฟือเลยไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันไม่มีชุด เกียร์เหมือนกับ รถพวกเครื่องยนต์ เขาบอกเบาะนั่งนั่งสบายมากก็จริงฮะจริง นั่งสบายปีกเบาะขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ที่สำคัญหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่าตัวหมอนรองศีรษะเนี่ยยังคงเป็นแบบแยกอยู่นะครับซึ่งโดยทั่วๆไปเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้จะชอบทำเป็นแบบเบาะ หมอนรองศีรษะเนี่ยอยู่ในชุดเดียวกันไปเลย ซึ่งผมว่า ในลักษณะที่เป็นแบบแยกเนี่ย มันเหมาะสำหรับการที่เรา มีผู้ขับอาจจะ1หรือ2คนก็ได้อย่าง วันธรรมดาผมอาจจะขับเอง วันหยุดอาจจะให้คุณภรรยาขับรถพาลูกไปไหนมาตอนไหน หรือไปช้อปปิ้งตามห้างสรรพสินค้าก็น่าจะเหมาะเพราะว่าหมอนรองศีรษะเนี่ยมันจะยังปรับได้อยู่ตามความสูงตามสรีระของ ผู้ขับ นะครับ เรื่องหนึ่งที่ ผมพอจะรู้มาว่า ตัวชุดเกียร์เนี่ยเดิมเนี่ยปกติธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดว่า โดยทั่วไปรถไฟฟ้าหลายๆรุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็พอขึ้นมานั่งปั๊บ ออกไปได้เลยแต่สำหรับ ES ดิ ES ใช้วิธีการ ปลด ตำแหน่งเกียร์นะครับเกียร์ว่าง เดินหน้าถอยหลังนะครับ อ้าวมีกล้อง360องศา เห็นไหมครับ ฟังก์ชันมีมาให้ครบเลย โอ้เราจอดอยู่นี่กลางเรียกกลางสวน คงไม่ใช่เรื่องยากแล้วล่ะ ถ้าเกิดจะเข้ามาลักษณะที่มันมีกล้อง360องศาแบบนี้ กด P เพื่อ parking ตัวนี้มันควรจะมีนะครับสำหรับรถที่เป็นรถจะเป็นไฟฟ้าหรืออะไรก็แต่ มันควรจะมีไว้ไม่เสียหายดีกว่า ขึ้นมาปุ๊บกดคันเร่งไปมันรถมันไปได้เลยเนี่ย อันนั้นก็ผมว่ายังอาจจะไม่เหมาะสำหรับ ยุคสมัยนี้ ซึ่ง เราต้องมีการปรับตัวกันเรื่องของรถไฟฟ้าพอสมควร เรามาพูดถึงสิ่งที่มันซ่อนอยู่ในตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำลังของมอเตอร์ที่เป็น 177 แรงม้านะครับ แล้วก็ ความเร็วรอบที่ปรับเพิ่มขึ้นจาก 10,000 รอบ ซึ่งแต่เดิมก็วิ่งได้แค่ประมาณ 150 ตอนนี้เป็น 15,000 รอบก็ได้ถึง 185 ซึ่งถือว่าเหมาะสำหรับการเดินทางเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของความปลอดภัยที่มองข้ามไม่ได้เลยใน MG โดยเฉพาะรุ่นนี้เพิ่มเข้ามาในเรื่องของระบบ Active Cruise Control ทำให้เราสามารถ ระบบควบคุมเนี่ยสามารถควบคุมรถไปในการเดินทางโดยที่มีการควบคุมระยะห่างของคันหน้า แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยอื่นๆ ซึ่งเดิมมันก็มีอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ให้มาแบบ เขาเรียกว่าจัดเต็มเลย นะครับ สำหรับรถที่เป็น Station Wagon เนี่ยข้อดีมันก็คือหลังคาส่วนที่มันยาวไปจนถึงท้ายรถนะครับ มันทำให้รู้สึกว่าข้างหลังไม่อึดอัด เดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังกัน มาลองนั่งข้างหลังกันดู เอ้ย กว้างแฮะ ช่วงขานี่ขนาดข้างหน้าเมื่อกี้นั่งแบบสบายๆเนี่ยสำหรับความสูง 170 เนี่ย ถือว่าโอ้เหลือๆเลย ด้านล่าง มีช่องเสียบ USB ให้เหมาะกับยุคนี้ ยุคนี้ทีนี้ก็ ถ้าใช้โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็น Type C กันหมดละ มีที่เท้าแขนให้ สบาย นั่ง 3 คนหรือ 2 คน แต่ถ้า 2 คนก็ผมว่าน่าจะดีกว่านะ แต่ 3 คนถ้าเป็น เด็กเล็กๆก็โอเคอยู่ อ๋อแยก 3 หมอน ส่วนเรื่องราคาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ